อีกหนึ่งช่วงครับ อุโมงค์ต้นไม้ ก่อนถึง แยกสวนผีเสื้อ สวยงามมาก กับมิตรภาพบนหลักอาน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เช้านี้ที่บางพระ สวยงาม เช้านี้ หัวลาก โดย พี่มิน ฉายาไม่ร้อยไม่กลับเหมือนกัน มอไซค์ข้างหลัง มอไซค์ข้างหลัง ไป โอ้หอมกับข้าว ทำกับข้าวแต่เช้าเลย หิวเลยทีเดียว ไป นี่พี่โต บันทึกภาพความทรงจำมาด้วยกัน ร่วมกัน บันทึก ความสุข บันทึกความทรงจำ ร้อยเรียงเรื่องราว ของชาวตีห้า ไว้ ไว้ชมย้อนหลัง กับภาพบรรยากาศ บนเส้นทางสร้างสุข เช้า สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวาน สิบหก วันของผู้โชคดี ใครโชคดีมีรางวัล ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ แต่ ก็ต้องขอแสดงความดีใจ และแสดงความยินดี กับมิตรรักนักปั่นครับ ที่ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ออกมาเจอเพื่อนฝูง ออกปั่นจักรยานได้ นี่ของจริง พอสุขภาพดีไม่มีขายครับ ถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว จะมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง แข็งแรง พร้อม ที่จะฝ่าฟันปัญหา ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปได้ โดยกำลังและความสามารถ ที่มีอยู่ หาเงินได้อีกหลายล้าน แต่ถ้าวันนี้ เราไม่แข็งแรง ถึงจะมีเงินเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่ ไม่มีทาง ที่จะมีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย นะครับ ดังนั้น ดูแลสุขภาพ ไปด้วยกันกับพวกเรา ชาวตีห้า ว่างเว้นเรียนเชิญ ร่วมกันออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพไปด้วยกัน ไม่เป็นภาระให้ใคร ในวันข้างหน้า เป็น ผู้ชรา ยังมีคุณภาพในอนาคต ไม่เดือดร้อนลูกหลาน ไป ไม่สู้เท่ากับแพ้ ลุยครับ สวยงามมาก โค้งครัวในสวน สวยงาม สุดยอด อีกหนึ่งช่วง ของคนรักปั่น สปินไปก่อน ตากล้อง ไหวหรือเปล่าไม่รู้ แรงไม่ค่อยมี พอปั่นได้นิดหน่อย ไปไปไป สุดยอดแล้ว ไม่ธรรมดา
ไม่รู้จะมีน้ำไหมระวังนะ
ไปไป ขออนุญาตเข้าซ้าย ยาวไป ไปเลย ยาวไป สวยงาม ไปแล้ว สวยงามมาก ไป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  สุดยอด
มันหมดไอ้ดีมากๆเลย